สวัสดีครับ
ไม่ อันนั้น5 บาท
เบาๆนะกำลังทำคลิป สอนซ่อมพัดลมอยู่ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำนะครับ แนะนำการซ่อมพัดลม ก็อาการที่เราเจอที่เขาเอามาให้ซ่อม มันเป็นอาการที่เขาก็ไม่ได้บอกมาครับ พอดีผมลองเช็คดูแล้ว มันออกตัวตอนสตาร์ทนะครับ นะครับ กดสวิตช์แล้ว มันติด มันถือว่าถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะมองว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรผิดปกติอยู่ เพราะว่าที่จริงมันต้องออกตัวแรงกว่านี้ ก็สิ่งที่เสียที่คาดการไว้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น บูชตัวนี้นะครับ บูชหน้าหลัง แล้วก็ตัว capacitor หรือตัว C ที่มันไม่มีขั้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองแกะแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ถ้าเปลี่ยนแล้วติดก็แสดงว่าน่าจะเป็นตัวนี้ ก็วิธีการแกะก็ ดูไปพร้อมๆกันครับ ถอดตัวอะไรมาเนี่ย ตัวล็อกสายนะครับ ออกก่อน แล้วก็ฝาด้านหลังนะครับ
หลอดกระดาษนะ
สกรูที่ถอดออกก็เก็บไว้ดีนะครับ ระวังมันจะหายไปแล้วมันจะหาไม่เจอ แล้วก็ ตัวนี้เลยครับ คาปา เราถอดปลั๊กออก แล้วก็
มีที่ไหนล่ะ5 บาท
ปัดเกลียว ถ้าไม่ถนัดมือก็ใช้ตัว driver เนี้ยจะคล่องมือหน่อย จะเร็วกว่า ตัวนี้ มันก็จะมีค่า ของมันนะครับ ว่าค่ามันเท่าไหร่ 1.5 ไมโครฟาราดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดู แต่ว่าที่จริงมัน บางคนถ้าไม่มีมัลติมิเตอร์ เป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับ เป็นแต่ผมเลือกใช้ดิจิตอล ถ้าเกิดไม่มีก็มันอาจจะเช็คไม่ได้ว่ามันเสียหรือไม่เสีย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเช็คให้ดูก่อนเลย เราตั้งย่านมิเตอร์ที่ ไมโครฟาราดนะครับ อันนี้ไม่มีขั้วเว้ย พังแล้วมั้งเนี่ย
ไม่พังครับ กันกระแทก
อันนี้เราก็ผมก็ไม่ได้ใช้เป็นมีแบบเป็นแบบคีบเอานะครับ
ซื้อขนมไป20
อาจจะช่วยให้มันถนัดมือขึ้นไม่ต้องแบบเป็นปลายเข็ม ค่าที่จริงมันต้องเป็น 1.5 ไมโครฟาราดครับ อันนี้มันค่ามันอยู่ที่ 330 อะไรนาโนแล้วไม่รู้ เหมือนค่ามันเพี้ยนไปนะครับ แล้วผมจะลองเทียบตัวที่มันค่าที่มันโอเคปกติดู คราวนี้น่าจะเจอแล้วครับว่าคิดว่าไอ้ตัวนี้นะครับเสียแน่ๆ
แล้วก็มาใช้วันนี้อีก20แล้ว
คราวนี้เราดูตัวที่มัน อันนี้ตัวอะไหล่ที่ผมมีสต็อกอยู่นะครับ
เอง
เดี๋ยวลอง คีบเข้าไป คีบเสร็จแล้ว นะครับค่าจะอยู่ประมาณ 1.3 ก็ประมาณนี้นะครับก็คืออันนี้คือตัวโอเคแสดงว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เสียเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็จะลองสตาร์ทดูว่ามันจะใช้งานได้ไหม เดี๋ยวลองเทสบัตกีเข้าไปก่อน คือบางครั้งที่เสียเนี่ยบางครั้งไม่ต้องมาจ้างผมซ่อมก็ได้ซ่อมเองก็ได้ถ้าเจออาการเดียวกันเนี่ยก็คือเราก็ซื้อตัวคาปามาแล้วก็ทำการ เปลี่ยน ด้วยตัวเองครับถ้าเจออาการว่ามันออกตัวช้านะครับ
ตอนแรกแกอะตอนแรกหนูซื้ออะ
โอเค เสร็จแล้ว คือซ่อมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันพวกไฟ220ก็ให้ระวังนะครับ พยายามควรจะถอดปลั๊กออกทุกครั้งถ้าเราแบบเสียบปลั๊กอยู่แล้วเราไปจับพวกโดนขั้วมันแล้วก็ อาจจะโชคดีหรือว่าโชคร้ายไปเจอที่มันแบบ มันดูดขึ้นมาก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็สั่นสะเทือนนิดหน่อย ก็นี่เดี๋ยวลองนะครับ เห็นไหมครับ ก็แตกต่างจากตอนที่เริ่มแนะนำเมื่อกี้นะครับคือมันออกตัวจะช้ากว่ากันอันนี้ถือว่า ก็สามารถว่าพัดแมงหวี่ในช่วงนี้ได้ครับเพราะว่าแมงหวี่ตัวนี้หน้านี้มันเยอะเดี๋ยวเราก็ นี่ ผลสรุปนะครับก็คือถ้าพัดลมที่อาการออกตัวช้าแต่ว่าหมุนเนี่ย ก็บางครั้งมันอาจจะไม่เย็นแต่ว่ามันใช้งานได้ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดค่ามันเพี้ยนจริงๆมันก็อาจจะทำให้แบบหมุนแบบช้าๆไปอืดๆลักษณะแบบนี้ไปเลย ทางที่ดีก็ถ้าเจอแล้วก็อย่าให้ปล่อยให้มันเสียนะครับชิงซื้อมาเปลี่ยนก่อนก็ ถ้าเจออาการนี้ก็ เปลี่ยนซีตัวนี้ตัวเดียวครับ25 บาทจบแต่ว่าถ้ามาซ่อมกับผมผมก็อาจจะ คิดค่า นิดหน่อยครับอาจจะเอาแค่100 บาทเพราะว่าพวกค่าเครื่องมือค่าวิชาที่เคยร่ำเรียนมา ก็ถ้าจะเปลี่ยนแล้วก็เอาแค่25 บาทมันก็จะถูกเกินไปเพราะว่าต้องไปซื้ออะไหล่กันต้องมีค่าน้ำมันเดินทางด้วยก็ ฝากแล้วฝากติดตามนะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องนะครับจะมีสองช่องก็ถ้าเป็นช่องYouTube ก็จะเป็นช่องแนะนำความรู้ทั่วไปนะครับก็ฝากติดตามได้ถ้าเพจ Facebook ก็ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนกำลังแบบโพสต์โชว์ทั่วไปครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ